คลิปนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะเบบี้สแนมาเที่ยวกับคุณตาคุณยายนั่นเอง ไปดูได้เลยนะคะ ว่าคลิปนี้จะน่ารักขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลย
เอ๊ะถึงแล้วค่ะ โอ้โห สภาพลูก <laughs> ถึงแล้วค่ะลูกสาว โอ้ยทำไมลูกนั่งขาชี้ออกมาขนาดนี้อะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยานะคะ ทุกคนเรามาเที่ยวกันนะคะ แต่ไปดูกันว่าเรามาเที่ยวที่ไหนมาทำอะไรแล้วก็มากับใครนะคะ มากับใครบ้างแหมไปรอดูดีกว่า
ดีใจหน่อยสิลูกแม่พามาเที่ยวนะ ดีใจเหรอ
เอ๊ะเบบี้สแนมาหาใครนะ
เอ๊
เออหมาน้อย
ะ
โอ้
อยากอุ้มเหรอ
ตะลึงตะลึง
อยากอุ้มเหรอยกบ้านให้ก่อนเดี๋ยวให้อุ้ม
ตาเองหมาน้อยตาเองลูกโอ้ยตื่นเหรอลูก
ใช่ไหม
ตาเองลูก
แม่ไปอยู่เอ้ยยายไปอยู่ที่บ้านพักคนชรานะ
โอ้ ย
ได้ค่ะ
นะ
ได้ค่ะ
เป็นอะไร เป็นอะไรลูก โอ้ย เอ้ยเป็นไรลูกเป็นไร
เบบเบบ
ไม่ไม่งอแง
คุยด้วย คุยด้วย
อ่า จะร้องเพลงเหรอลูกฮะ อ๋อ
ตึงตัง
อ๋ออ๋อนะ ตึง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 
เจ็บแข็ง อ่ะ
อะไร
เอาอย่าง
เลี้ยงอะไร
นู่นไงชุด
คืออะไรก่อนคืออะไรทำไมหนูต้องมาอยู่ตรงนี้ หนูเหนื่อย หนูเกือบถึงบ้าน
เจ้าดูขามันอะแดะอะแดะอะแดะ
ใครเปลี่ยนแพมเพิร์สให้หนู
แม่ใส่
ไม่ต้องเลี้ยงลูกละ
เด็กวันไม่ดื้อ
มีคนเลี้ยงให้ มีคนเลี้ยงให้ละ
นี่อะไรอ่ะ
ตา ไฟมั้ง
นมไม่ต้อง นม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  นมนมนม หิวนม หอมลูกเลย
เอ๋หันมาหนึ่งสองสาม
โอ้ ตาบังลม เอาไว้ ตาไปลูก
เออ เออไม่หลับ เอาไหมลง เอาไหมลง อะไรคะ อะไรนะ
เขาคุยไปเรื่อยเปื่อย
บืน
วิ่ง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 
เบบี้ชาแนล เออ
โอ้โหหนาวแล้วลูกไม่หนาวเลยเนี่ย
หนาว
ฮะ
ไม่หนาว โอ้โหพ่องอแงแล้วอ่ะ
หนาวอะลูกเออลูกมันจะหนาวเนี่ย
ให้เขายืนตรงนี้ก่อนให้เขายืนก่อนค่อยๆให้เขาลง
พ่อยังหนาว
ดูหน้าดูหน้า ดูหน้านี่คือ
ไปกันนะครับว่ายน้ำครับพ่อ
ปากกระเป้าอ่ะ คุณตาคุณยายมาดูสิ จะร้องแล้วจะร้องแล้วอีกนิด
ได้แล้ว
ใกล้แล้ว
เราจะถึงระดับ9แล้ว
คิดอะไรอยู่ เหมือนนั่งคิดอะไรเรื่อยๆ น้ำพริกกากหมูกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ กินกับข้าวต้มตอนเช้าก็ได้ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ไข่ลวกทำเอง
อืม
ยังกรอบอยู่
อร่อยกากหมูเพิ่มอร่อย
ระวังติดคอนะคะกากหมูชิ้นใหญ่
กรอบกรอบค่ะ อืมกรอบกรอบอืม
นั่น <laughs> กรอบฟันแตก
ฟันแข็งแรงค่ะ อ่ะสามชิ้นเลยทีเดียว
อ่า
อืม
เหงือกจากเสพนะมันแทงเหงือก
แต่มันมีมะม่วงอยู่ในข้าวต้มนี่ก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะเนี่ยมันเปรี้ยวแบบแทนหัวน้ำส้มอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
สูตรอีกอะ
ตั้งใจรีวิวมาก <laughs> บอกไอ้พูดอร่อยก็คืออร่อยอย่างเดียวเลย
อืม
ฟันแตกยังคะ
อีกอย่าง เป็นคนที่ชอบอะไรที่กรอบๆอันนี้ก็หมดภายในแป๊บเดียว
อ่า เสียงกรอบ กรอบไม่ไหว
อืม อืม
เบบี้ตึ๊ดตึ๊ด เออ อ่ะคุณตาแบบนะหางหรืออะไรครีบ
นี่ไง
Baby ตึ๊ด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  baby ตึ๊ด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  baby ตึ๊ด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  baby shark น่ากลัวไหมฉลามตัวนี้น่ากลัวไหมคะฉลามตัวนี้น่ากลัวไหมคะ แต่พอแจนถ่ายจะได้ช็อตดีตลอดเลย อ่ะเบบี้
ชอบสี